อืมไม่ควบ ไม่ควบ
หลับ เป็นงูระวังจระเข้หลุดนะคะคุณน้อง ระวังจระเข้หลุดนะคะคุณน้อง เดี๋ยวเจอคนจริงเธอวิ่ง ถ้าตรงเงินตัวทอง
อืม โอ้โห
หายไปไหน
มันมันโอ้โหขามันอยู่อย่างเงี้ย
จะไปหาเขาที่ห้องเลยเหรอ
มันตั้งมั่นดี
เฮ้ย วางเลยนะกัน
ใช่เหรอ
อย่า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 
อีออฟอีออฟไม่กลับมา
ค่ะ
ไม่กลับเคิร์ฟ กลับพรุ่งนี้ มั้ง กลับวันนี้มั้ง
พี่โดนหนูฝันว่าหนูตัดผมอะ
อีออฟอีออฟอีแควตัวเอง
เอ๊ะ
ไม่ ไปโรงเรียนจ้า
อะไรมันเละขนาดนี้เอ้ย ดีเลยเลย
แล้ว
ฮะ
ไปครับ
โอเคเฮ้ย
เออ
ไปเลยจ้า
นี่ไปย้ายไปตรงนู้น เขาไป
ยายแม่ล่ะ
หลังเห็นเลย
ไม่ได้ เขาไปโรงเรียนก่อนนะ เดี๋ยวเขากลับมาเอาสติกเกอร์มาแปะให้ใช่ไหม
เอ้ยเออ คาวัน โอ้โห ได้เป็นคุยเลยหัวหน้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยอย่าอย่า
วันเล่น
อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอเคเยี่ยมเลย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ปักที เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเละอะไรมันเละขนาดนี้ คาวัน ขามัน เอ้ยเอ้ย อะไรครับมันเรื่อยอ่ะ